สวัสดีค่ะ พบกันกับผักบุ้งนะคะ ซึ่งในวันนี้บุ้งก็จะมารีวิวแนะนำเว็บตูนยูริให้เพื่อนๆได้ไปอ่านกันฟรีๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปหาอ่านได้ตามแอป หรือว่าเว็บต่างๆที่บุ้งได้เขียนเอาไว้บอกนะคะ ซึ่งบุ้งก็ได้จัด สิบ อันดับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไปลองเลือกหาดูนะว่าจะชอบเรื่องไหนนะคะ ซึ่งเราก็มาดูกันเลยนะคะกับเรื่องแรกที่บุ้งจะแนะนำนะคะ ยูนาสาวเลสเบี้ยนขี้อายที่หลงรักเพื่อนสนิทมายาวนานกว่า สิบ ปี ตั้งแต่สมัยที่ทั้งคู่เรียนอยู่มัธยม ดาเยเพื่อนรักของยูนาที่ชอบเพ้อฝันถึงรักแท้และอยากคบกับผู้ชาย perfect สักคน แต่เธอก็ไม่เคยที่จะเดทกับใครไปตลอดรอดฝั่ง สาเหตุนั้นก็เพราะว่าหนุ่มๆที่ดาเยเดทด้วยดันมาปลื้มยูนาเข้าให้ การที่ดาเยยังคงความสัมพันธ์เพื่อนไว้มันก็ทำให้ยูนานั้น happy ที่สุดแล้วล่ะ แต่สิบปีมันช่างยาวนาน ความรักก็เริ่มสั่นคลอน เมื่อการปรากฏตัวของจอย สาวหล่อสุด perfect ที่มาทำให้ยูนาหวั่นไหว การตีตัวออกห่างเพื่อนสนิทอย่างดาเฮทำให้เจ้าตัวเริ่มรู้สึกแปลกๆ ดาเยดูจะไม่ชอบหน้าจอยเอาซะเลย ชีวิตที่เคยมียูนาวนรอบตัวมาตลอด แต่ตอนนี้กลับไม่มีอีกต่อไป มันทำให้ดาเยเองก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองแล้วเช่นกัน ก็เป็นเรื่องราวการแอบรักเพื่อนสนิทที่แอบรักมาเป็นเวลายาวนานกว่า สิบ ปีนะคะ โหนานมากเลยนะ คือตัวละครหลักของเรื่องก็จะมียูนากับดาเยนะคะ ยูนาเธอก็จะเป็นสาว character ที่น่ารักน่ารักใจดีนะคะ ส่วนดาเยเนี่ยเธอก็จะเป็นแบบสาวปาร์ตี้ชอบพูดเยอะอะไรอย่างนี้ที่เป็นตรงข้ามกับยูนานะคะ แล้วเธอเนี่ยเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา พูดอะไรก็เปิดเผยนะคะ มีเรื่องราวความรักอะไรเนี่ยก็มาบ่นให้ยูนาฟังเสมอๆ คือยูนาเนี่ยเหมือนเป็น safe zone ที่ปลอดภัยสำหรับดาเยเขาอะนะ ไม่ว่าเอ่อดาเยเขาจะอกหักรักคุดยังไงก็ยังมียูนาอยู่ข้างๆเสมอนะคะ แต่คนเราอะเนาะสิบปีมันก็ต้องมีเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะคะ จุดนี้ทำให้เรื่องราวน่าติดตาม เพราะว่ามีการเข้ามาของตัวละครที่ชื่อว่าจอยนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยก็เหมือนเป็นบุคคลที่สามแหละ ทำให้ยูนาเนี่ยต้องคิดแล้วว่าเออเธอจะ move on กับรัก สิบ ปีที่แอบรักเพื่อนมา หรือว่าเธอจะไปเริ่มต้นใหม่กับจอย สาวหล่อเท่คนนี้นะคะ ก็เป็นแนว romantic comedy ไม่ดราม่าเท่าไหร่นะคะ คือมันมีมาให้พอให้ได้น่าติดตามนะ ไม่ได้ปวดตับปวดใจอะไรแบบนั้น ก็ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ไปติดตามกันได้นะคะ วันชูใช้ชีวิตแบบเด็กสาววัยรุ่นทั่วไป หากแต่เธอค่อนข้างเก็บตัวและมีเพื่อนไม่มาก ภาพลักษณ์ของเธอเป็นสาวขี้อาย หมกอยู่แต่กับการเรียน หากแต่ภายใต้แว่นตาและท่าทีเขินอายนั้น เธอเป็นนักเขียนนิยายออนไลน์แนวฆาตกรรม เธอรังสรรค์สถานการณ์ได้อย่างสมจริง และสร้างสรรค์เรื่องราวได้อย่างมีชั้นเชิง ใช้นามปากกาแฝงในการเขียนนิยาย และนั่นคือความลับของวันชู วอนชูได้พบกับเรนอาจารย์สาวสวยคนใหม่ที่อาจารย์ดูจะสนใจในตัวเธอเป็นพิเศษอย่างมากเธอทั้งใจดีเป็นมิตรแถมยังสวยเช้งเลยซึ่งความจริงแล้วอาจารย์เลนเธอเป็นแฟนผลงานนิยายของวอนชูและหลงเด็กสาวคนนี้หัวปักหัวปั๊มในขณะนั้นเองก็ได้มีการฆาตกรรมที่จำลองเหตุการณ์จากนิยายของวอนชูแบบเป๊ะๆและนั่นก็เป็นผลงานของแฟนคลับลับๆคนนี้นั่นเองการพบเจอกันครั้งแรกของพวกเธอเหมือนจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญแต่นั่นคือแผนการของอาจารย์เรนคนสวยมาตลอดวอนชูจะทำอย่างไรเธอจะรู้ตัวหรือไม่ว่าคนที่เธอรักเป็นคนที่ตามสะกดรอยเธอมาตลอดและนั่นก็เป็นความลับดำมืดของอาจารย์เรนคนสวยเรื่องนี้มีเนื้อหาที่รุนแรงนะคะทั้งเรื่องของการที่นางเอกโดนบูลลี่ปมชีวิตในวัยเด็กปัญหาครอบครัวของตัวละครในเรื่องนะคะทั้งวอนชูแล้วก็อาจารย์เรนสังคมมันโหดร้ายจนพวกเธอต้องโคจรมาพบกันนะคะวอนชูเขาจมอยู่แต่กับนิยายฆาตกรรมบรรยายฉากออกมาได้แบบว่าสมจริงมากๆเลยนะและนั่นก็เป็นผลมาจากประสบการณ์แย่ๆที่เคยเกิดขึ้นกับเธอสมัยที่เธอยังเด็กๆอยู่นะคะ ส่วนอาจารย์เลนเนี่ยเขาก็เหมือนเป็นแฟนคลับเป็นติ่งที่ตามต้อยๆเรื่องราวแรกๆเนี่ยโอ้โหฟินหัวใจมากเลยนะคะการดูแล take care ของอาจารย์เลนที่มีต่อวอนชูเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้คนดูชื่นใจมากเพราะว่า เราได้เห็นความยากลำบากในชีวิตของวอนชูตั้งแต่การโดนบูลลี่อย่างเงี้ยแล้วเราเราได้เห็นอาจารย์เลนมาดูแลเธอเนี่ยมันก็ทำให้คิดว่าเออวอนชูเนี่ยสมควรจะได้รับสิ่งดีๆแบบนี้แหละนะแต่ปรากฏว่าอาจารย์เลนนะคะเรื่องราวก็เปิดเผยมาว่าเธอเนี่ยเป็น stalker แล้วก็ยังเป็นฆาตกรนะคะที่ฆ่าคนจากผลงานนิยายของวอนชูคือวอนชูเนี่ยเขาสร้างนิยายเป็นแนวฆาตกรรมใช่ไหมแล้วอาจารย์เนี่ยก็เหมือนว่าก๊อปปี้เหตุการณ์ฆาตกรรมในนิยายเนี่ยเอามาทำเป็นเรื่องจริงนะคะแต่ว่าเธอจะฆ่าคนที่ไม่ดีเท่านั้นนะคะเรื่องราวมันก็เลยแบบเป็นดราม่าไปนะคะ เรื่องนี้จะว่าดีมากในแง่ของความดราม่าอาจารย์เลนเนี่ยโรคจิตสุดๆเลยนะคะทำให้นึกถึงหนังของสตีเฟนคิงที่มีชื่อเรื่องว่า Misery โดยที่ธีมหลักของเรื่องจะเป็นเกี่ยวกับแนวๆนี้แหละที่สาวโรคจิตเนี่ยเขาลักพาตัวนักเขียนนิยายชื่อดังมานะคะเพื่อบังคับให้เขาเนี่ยเขียนนิยายตอนจบให้ถูกใจเธอ เรื่องนี้ก็จะคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าจะเป็นแนวยูรินะคะใครที่ชอบเรื่องราวระทึกขวัญดราม่าหนักๆก็ต้องลองเรื่องนี้เลยนะคะ มินจูสาวสวยที่น่าอิจฉาเธอมีสามีที่ร่ำรวยชีวิตดูแสนจะ perfect หากแต่การได้มาอยู่จุดนี้มันก็เป็นเพียงเพราะความหัวอ่อนของเธอที่จะทำให้พ่อแม่ happy รวมถึงสามีคนนี้ก็ดูเพียบพร้อมไปทุกอย่างจนพักหลังสามีได้ทำตัวห่างเหินและการพบเจอกันกับเพื่อนบ้านสาวหล่ออย่างจีอามินจูไม่เคยพบคนที่น่าสนใจแบบนี้มาก่อนเธอดึงดูดด้วยเสน่ห์ของจีอาแต่หารู้ไหมว่าการพบเจอของทั้งคู่นั้นถูกวางแผนมาแล้วโดย จี อาร์ ที่เธอตั้งใจย้ายมาห้องข้างๆเพื่อดำเนินแผนแก้แค้นให้พี่สาวตัวเองที่ถูกสามีของมินจูสวมเขารวมถึงทำลายชีวิตมินจูให้ป่นปี้ พล็อตเรื่องของการแก้แค้นที่สุดท้ายก็มาตกหลุมรักกันนะคะ โอ้ยดราม่าอีกแล้วนะเรื่องนี้ คือพี่สาวของ จี อาร์ เนี่ยถูกสวมเขานะคะ แล้วมันทำให้เธอป่วย มีอาการทางจิตแบบชีวิตพังไปเลย จี อาร์ เห็นพี่สาวเธอในสภาพนี้ก็รับไม่ได้ โกรธแค้นนางเอกนะคะ กับสามีของเธอเนี่ยคิดว่าสองคนเนี่ยร่วมมือกันในการสวมเขาให้พี่สาวของเธอนางเอกอย่างมินจูก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะ โดยเข้าใจผิดว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดมาตลอดอะเนาะ พอสองคนนี้ได้มาใช้เวลาด้วยกันก็เคมี spark กันเลย แล้วเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ภาพสวยมาก ฉากเลิฟซีนร้อนแรงสุดๆนะคะ ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ไปตามอ่านกันได้เลยนะคะ แฮกูนะคะเลือดเย็นเธอได้สังหารชายคนหนึ่งต่อหน้าลูกสาวของเขา และนำเด็กหญิงคนนั้นมารับเลี้ยง พร้อมตั้งชื่อให้ว่ามียาน ซึ่งมาจากความรู้สึกผิดในใจของแฮกู จึงตั้งชื่อเป็นคำขอโทษในภาษาเกาหลี แฮกูมอบภารกิจหนึ่งให้กับมียาน นั่นก็คือการฆ่าเธอเมื่อไหร่ก็ได้ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์สุดซับซ้อน ที่มีอานเธอตั้งใจจะมอบความรัก โดยการล่อลวงและควบคุมแก่ตัวของแฮกู นั่นทำให้แฮกูดูสับสนใจเป็นอย่างมาก เมื่อมีอานโตขึ้น เธอเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่านี่มันคือการแก้แค้นหรือมันเป็นความลุ่มหลงในตัวแฮกูกันแน่ หรือว่านี่อาจจะเป็นความรักกันนะ ในขณะเดียวกันแฮกูก็ต้องถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเธอรู้สึกยังไงกับเด็กคนนี้ แฮกูและมีอานจะสามารถเรียนรู้ความรักไปด้วยกันได้หรือไม่ หรือว่าทั้งคู่จะจมดิ่งในวังวนแห่งการล้างแค้น ตัวของนางเอกอย่างแฮกูเนี่ยมีความซับซ้อนมากถึงแม้ว่าเธอจะเป็นนักฆ่านะคะ แต่เธอก็ฆ่าเฉพาะคนที่สมควรจะโดนฆ่าเท่านั้น และมันก็เป็นความรู้สึกผิดในใจของแฮกูนะคะ ที่ทำให้เด็กสาวได้ต้องกลายเป็นกำพร้าไร้ครอบครัว แล้วพอได้เก็บเด็กคนนี้มาเลี้ยงนะคะ เรื่องราวมันก็เริ่มวุ่นวายเข้าไปใหญ่เลยนะ ไหนจะมาสอนนางเอกที่เป็นเด็กนะคะ ว่าเออจะฆ่าฉันเมื่อไหร่ก็ได้ ก็ทำให้เรื่องราวเนี่ยยิ่งน่าปวดหัวไปใหญ่นะคะ ส่วนมิอานสาวน้อยคนนี้ก็เหลี่ยมจัดมาก เธอเลือกการล้างแค้นโดยอะไรรู้ไหม ก็คือล้างแค้นด้วยความรักนะคะ โอ้โห มันก็ทำให้แฮกูเนี่ยรู้สึกหวั่นไหว ความสัมพันธ์ของสองตัวละครนี้นะคะ อยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานจนมีอานแบบมันจะมี part หนึ่งที่มีอานบอกว่าเออเธอจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่าช่วงชีวิตที่เธออยู่กับพ่อของเธอเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะทำให้คนดูเนี่ยก็ลุ้นว่าเออหรือจริงๆเนี่ยมีอานน่ะจะหลงรักแฮกูเข้าให้จริงๆแล้วนะคะ ส่วนฉากเลิฟซีนก็เป็นอะไรที่ถึงพริกถึงขิงจริงๆนะคะ ด้วยความที่ธีมของเรื่องนี้มันเป็นแนวลุ่มหลง ความหมกมุ่นการล้างแค้นอย่างนี้ทำให้ตัวโทนเรื่องเนี่ยก็จะเป็นแนว สิบแปด บวกและฉากเซ็กซี่เนี่ยก็จะเยอะมากนะคะ แต่ว่าไอฉากเซ็กซี่เนี่ยมันทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมีมิติมีที่มาที่ไปนะคะ มันทำให้ตัวละครเนี่ยดูมีเอ่อเรื่องราวที่มาที่ไป เพราะว่า ไอ้พวกมังงะมันวาอะไรแบบเนี้ยบางทีเขาใส่ฉาก สิบแปด บวกมาแต่มันก็ใส่มาให้แบบเป็น fan service นะคะ แต่ว่าเรื่องเนี้ยเขาใส่มาแล้วมันทำให้มีผลต่อเนื้อเรื่องด้วยนะ บุ้งก็ชอบอะไรสไตล์นี้นะคะ และสำหรับงานภาพของเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวขาวดำแหละ แต่ถ้าเป็นไอ้พวกรอยฟกช้ำ รอยเลือดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้สีสันที่มันฉูดฉาด เช่นสีน้ำเงิน สีเขียว แทนที่สีแดงนะคะ ทำให้ภาพมันดู soft ลงเนาะ เพราะว่าก็เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการฆ่ากันซะส่วนใหญ่นะคะในเรื่องนี้ ถ้าใครชอบแนวแบบบีบคั้นหัวใจตามล้างแค้นแนวแบบ สิบแปด บวกเงี้ย เรื่องนี้ก็ตอบโจทย์เลยค่ะ เรื่องราวความรักของสองสาวที่ต่างกันสุดขั้ว จูเลียสาวสุดมั่นใจและใช้ชีวิตแบบแง่บวกสุดๆ แม้ว่าสถานะการเงินจะไม่เอื้อ แต่เธอก็มีความมุ่งมั่นกับเรื่องการเรียนสุดๆ รินสาวขี้อายที่มาจากครอบครัวมีฐานะ อนาคตของเธอไม่จำเป็นต้องดิ้นรนอะไร หากแต่การใช้ชีวิตของเธอในตอนนี้ไม่เคยได้รับการเหลียวแล หรือแม้แต่ได้รับความรักจากครอบครัว เงินทุนการศึกษาของจูเลียได้หมดลงไป เธออยู่ในจุดที่ลำบากใจ หากแต่ความช่วยเหลือยังไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น จาก partner คนใหม่ของเธออย่างริน ที่มีข้อแม้ว่าเธอจะจ่ายเงินให้กับจูเลีย และกับการที่จูเลียจะต้องมาเป็นแฟนปลอมๆของเธอ เพื่อตบตาที่บ้าน สองคนนี้นะคะมาจากสังคมที่แตกต่างกันมาก แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเช่นกันนะคะ จูเลียเนี่ยเป็นคนที่เรียนเก่ง มีความมั่นใจกล้าทำตามความฝัน แต่ว่าทุนทรัพย์เนี่ยดันไม่มีนะคะ แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ ลินกลับมีทุกอย่างเพียบพร้อมนะ แต่เธอขาดอยู่อย่างเดียวก็คือ ขาดการสนับสนุนจากครอบครัวหรือว่าขาดกำลังใจนั่นแหละนะ พอได้มาเจอกับจูเลียที่มีทัศนคติแบบแง่บวกสุดๆ มันก็ทำให้เธอเติบโตขึ้นกล้าออกจาก safe zone รินเนี่ยก็เป็นเลสเบี้ยนนะคะ แล้วเธอก็เปิดเผยกับครอบครัวด้วยนะ แต่ว่าครอบครัวก็เออเป็นเลสเบี้ยนแล้วยังไงวะ เป็น part ที่บุ้งชอบมาก แต่ว่าแม่ของรินเนี่ยเธอคิดว่าโอเค ต่อให้เป็นเลสเบี้ยนใช่ไหม มีแฟนก็ต้องเป็นผู้หญิงเนี่ยนะ ถ้ามีแฟนเป็นผู้หญิงก็ต้องมีรวยๆ มีชื่อเสียง มีแบบ มาจากตระกูลที่ perfect นะคะ อย่ามาเกาะลูกสาวฉันอะไรเงี้ย ทำให้จูเลียมาจากครอบครัวที่บ้านก็ไม่ค่อยมีเงินอะเนาะ ทำให้โดนเพ่งเล็งเป็นพิเศษนะคะ ว่าเออจะมาเกาะลินเขาหรือเปล่านะ ทำให้มันดราม่าเข้าไปอีก สองคนนี้นะคะต้องคบกันบังหน้า เพื่อที่ว่าแม่ของลินเนี่ยจะไม่ต้องไปหาคู่ครองให้กับเธอนะคะ อีกทั้งการที่มีจูเลียอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันทำให้ลินใจเต้นแบบแปลกๆเลยนะ กว่าจะรู้ตัวกันก็มีคนหนึ่งคนเนี่ยได้ตกหลุมรักอีกฝ่ายไปแล้วล่ะ เป็นเรื่องราวที่น่ารักมากเลยนะคะ ลุ้นว่าพวกเธอเนี่ยจะฝ่าฟันอุปสรรคเพื่ออนาคตและความรักไปได้ไหม จากความรักปลอมๆเนี่ยจะสมหวังจริงหรือเปล่านะ ไบลี่ชินนางฟ้าตกสวรรค์ที่โดนทำโทษให้ลงมาใช้ชีวิตในโลกมนุษย์เธอไม่สามารถใช้พลังพิเศษอะไรได้เลย แต่จะมีกำไลข้อมือที่คอยบอกตัวเลขระยะเวลาในการอยู่บนโลก เธอได้มาพบกับลินมูชีผู้จัดการร้านคาเฟ่สุดสวย ที่ลินดูจะคุ้นเคยกับนางฟ้าหัวชมพูคนนี้เป็นพิเศษ ไบลี่ชินเป็นนางฟ้าที่น่ารัก และมักบอกคนรอบข้างเสมอว่าตัวเองเป็นนางฟ้า ยิ่งทำให้คนรอบข้างเนี่ยเอ็นดูเธอเป็นพิเศษ ลินก็ต้องมาสอนการใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ให้กับนางฟ้าสุดเปิ่นคนนี้ จนกระทั่งมันกลายเป็นความหวั่นไหวในใจของเธอเองไบลี่ชินได้เรียนรู้ความรัก มิตรภาพ การใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ จนเธอแทบไม่อยากกลับสวรรค์อีกต่อไป ชื่อตัวละครก็เป็นอะไรที่อ่านยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าแปลจากภาษาจีนมาเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ถ้าเกิดว่าบุ้งอ่านผิดอะไรไปยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ชื่อที่ถูกต้องมาให้บุ้งได้นะคะสำหรับเรื่องราวนี้นะคะ ก็เป็นความรักที่มุ้งมิ้งมากๆ ทั้งตัวละครหลักและตัวละครรองนะคะ เป็นเรื่องของนางฟ้าตกสวรรค์ที่มาพบรักกับมนุษย์ลินสาวหัวดำเนี่ยเธอมีปัญหาครอบครัวนะคะ เรื่องที่ตัวเองเนี่ยก็ชอบผู้หญิงแต่ว่าก็ต้องปิดบังทางบ้านไว้นะคะ ส่วนนางฟ้าหัวชมพูเนี่ยก็เป็นนางฟ้าที่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะคะ ว่าเออความรักเนี่ยเออมันจะเกิดขึ้นกับผู้ชาย มันจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงมันก็ไม่ต่างกันหรอกนะในเรื่องของความรักนะคะ พอเธอได้มาอยู่กับลินเนี่ยทำให้ลินก็ดูมีความมั่นใจ มีอิสระพร้อมที่จะเรียกว่าเป็นกับหัวขบถต่อครอบครัวยังไงอย่างนั้นนะคือออกกรอบจากที่ครอบครัวเขาขีดเส้นมาไว้นะคะ ไม่ทำตามความคาดหวังของใครอีกต่อไปนะคะ คือสองคนนี้อยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นออร่าที่ positive มากๆเลยนะคะ แล้วก็มุงมิงน่ารักมากๆ เรื่องของตัวละครรองก็น่าสนใจนะคะ มันเป็นแนวแบบความรักข้างเดียวอะไรอย่างนี้ โดยรวมก็เป็นเรื่องราวที่อ่านได้เพลินบันเทิงใจมีข้อคิดซ้อนเรื่องความรักด้วยนะคะ งานภาพก็สวยมากๆเลยนะ แนะนำมากๆให้เพื่อนๆไปอ่านกันนะคะทริเชียไม่เชื่อเรื่องความรัก แต่เมื่อได้พบกับเอลิสในร้านหนังสือประจำของเธอ สิ่งต่างๆมันก็เริ่มเปลี่ยนไป หลังจากที่เจอเอลิส ทริเชียก็เริ่มฝันถึงชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่คุ้นเคยเป็นอย่างมาก ราวกับว่านั่นคือตัวเธอในอีกช่วงเวลาหนึ่ง และเธอมักจะฝันถึงเอลิสอยู่บ่อยๆ ความสนใจในตัวสาวปริศนาคนนี้ก็เริ่มทวีคูณขึ้น จนมันกลายเป็นความรัก หากแต่ว่าเอลิสดันเป็นแม่ของเพื่อนสนิทเธอนี่สิ แอบรักแม่ของเพื่อนสนิท พล็อตนี้ระทึกสุดๆเลยนะคะ ทริเชียเธอจะออกมาแนวเบื่อๆกับความรัก เห็นคนอื่นอิน แต่ว่าเธอไม่อิน พอได้เจอกับเอลิส ความคิดเนี่ยก็เปลี่ยนไป แถมเรื่องนี้ยังมีปริศนาให้เราเดากันนะว่าที่จริงแล้วทริเชียเนี่ยอาจจะเป็นคนรักหรือว่าเพื่อนสนิทของเอลิสเมื่อชาติปางก่อนแล้วหรือเปล่านะ แล้วก็มาเกิดใหม่มาตกหลุมรักกันในชาตินี้นะคะ ซับซ้อนจริงๆที่น่าสนใจก็คือเป็นความรักแบบลับๆที่จะทำให้เพื่อนสนิทตัวเองรู้ก็ไม่ได้นะ มันเป็นอะไรที่ว่าถ้ารู้ว่า เออเนี่ยนะเป็นแม่ของเพื่อนก็คงจะไม่เผลอใจหรอกนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ทันแล้วนะคะ ชากันนุงกันนินในเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆ เรื่องของเพื่อนๆเอ่อ side story อะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจนะคะ เคมีตัวละครเข้ากันมากแบบอ่านไปแล้วดิ้นสุดๆ เชอริวสันย้ายงานในลอนดอนมาทำงานที่คฤหาสน์เทเลอร์ ซึ่งในคฤหาสน์แห่งนี้มีข่าวลือและเหตุการณ์แปลกๆปรากฏอยู่บ่อยๆ การพบกันครั้งแรกก็ไม่เป็นที่ถูกใจสำหรับหัวหน้า maid อย่างมอเรียม ที่เธอดูจะไม่สบอารมณ์เชอริลอยู่บ่อยครั้ง เธอพยายามกีดกันเชอริลไม่ให้เข้ามาทำงานที่คฤหาสน์แห่งนี้ หากแต่การกระทำที่เย็นชานี้ทำไปเพื่อปกป้องตัวของเชอริลเอง และความจริงก็ปรากฏเมื่อมีการตายของบรรดา maid เพื่อนของเชอริลทีละคนกับนักฆ่าปริศนาที่คอยจ้องจะเอาชีวิตทุกคนในคฤหาสน์ มันเป็นเหตุการณ์ที่เชอริลเหมือนเคยพบเจอมาแล้วยังบอกไม่ถูก และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มอเรียมต้องเย็นชามาตลอด และพยายามไล่เชอริลออกจากคฤหาสน์ นั่นก็เพราะว่าเธอได้เห็นการตายของเชอริลมาเป็นร้อยๆครั้งแล้วนั่นเอง เรื่องนี้หักมุมสนุกมากแบบเอาไปทำเป็นซีรีส์เลยนะ คือมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณนายของตระกูลนี้นะคะ เธอล้มป่วยจะตายแล้วแหละ แล้วสามีเธอก็ร่วมมือกับแม่ของมอเรียมใช้เวทมนต์แบบงูปลาปลารายคาถารอบคฤหาสน์นะคะ แลกกับชีวิตของบรรดา maid เพื่อทำให้คุณนายฟื้นขึ้นมา แล้วเวลาในคฤหาสน์มันก็จะย้อนไปย้อนมา คือเป็นการโกงเวลานั่นเองแหละนะ และวิธีการฆ่าคนก็ต้องทำอยู่เรื่อยๆ ทำไปจนกว่าคุณนายเขาจะฟื้นมาแบบเต็มรูปแบบนะคะ มอเรียมก็ต้องเห็นคนรักอย่างเชอริลเนี่ยตายแบบซ้ำไปซ้ำมา คือพยายามช่วยมาทุกครั้งแหละนะ วางแผนมาเป็นร้อยๆครั้ง ยังไงก็ช่วยไม่ได้ มันเป็นอะไรที่บีบหัวใจมาก part ของคุณนายกับแม่ของมอเรียมเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าเศร้า เพราะว่ามันเป็นความรักที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนเลย แม่ของมอเรียมทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งใช้เวทมนต์ร่วมมือกับสามีของคุณนายนะคะ มันสื่อให้เห็นว่าเออ เมื่อพูดถึงความรักเนี่ยคนเราเนี่ยก็พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อคนรักกันนะคะ เรื่องนี้ก็จะไม่ค่อยมีฉากหวือหวาอะไรหรอกนะ แต่จะเป็นการกระทำที่มันสื่อออกมาว่ารักแล้วก็จริงใจต่อกันเสียมากกว่านะคะ สนุกมากๆเลยนะเรื่องนี้ ตอนจบก็ดีนะ ถึงแม้ว่าเรื่องราวจะแบบดราม่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนจบดีแล้วก็ happy ending นะคะ ถ้าใครชอบดราม่าแนวแบบเออเนื้อเรื่องดีๆอย่างเงี้ย เรื่องเนี้ยก็สุดยอดเลยนะ โซล่าสาวเนิร์ดนักเรียนดีอันดับหนึ่งของโรงเรียนผู้ไม่เคยมีความรัก แต่อยากจะมีแฟนสักคนจงต้องกุเรื่องขึ้นมาเพื่อทำให้เพื่อนประทับใจไฮนะสาวรักการปาร์ตี้และมีสังคมเพื่อนเยอะแยะ เสียอยู่อย่างเดียวคือการเรียนของเธอเนี่ยจัดว่าแย่เลยล่ะ แต่เธอก็มีเป้าหมายว่าอยากจะเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ การได้มาพบเจอกันของสองคนที่ต่างกันสุดขั้วทำให้โซล่ายื่นข้อเสนอ เธอจะสอนไฮนะให้มีเกรดดี ในขณะเดียวกันไฮนะก็ต้องสอนการจีบผู้ชายให้กับเธอ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ความใกล้ชิดก่อเกิดเป็นความสงสัยในใจของโซล่าว่าแท้จริงแล้วเธออยากได้แฟนเป็นผู้ชายจริงๆเหรอนี่ก็เป็นเรื่องราวแนว coming of age แนวตลก comedy นะคะ ความรักวัยรุ่นที่สนุกมากๆ เราได้เห็นตัวละครในช่วงเวลาเด็กกับการที่ทุกคนก็ต้องพบเจอมาเนาะ ที่ต้องค้นหาตัวเองว่าเราชอบอะไร เราจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคต เราจะทำอาชีพอะไรอย่างนี้นะคะ ว่าเออเราชอบสิ่งนี้สิ่งนั้นไหมนะคะ มันก็เป็นช่วงเวลาในการค้นหาตัวเองอะเนาะในช่วงวัยรุ่นนะคะ การเติบโตของตัวละคร ทัศนคติการมองโลก เรื่องนี้สอดแทรกได้อย่างลงตัว แล้วมันทำให้เราอินไปกับเรื่องนี้ไง เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบชีวิตจริงอะเนาะ ปุ้งชอบเรื่องของตัวละครที่มี character ที่ต่างกันนะคะ อย่างคนนึงไม่ค่อยพูด คนนึงพูดมากเนี่ยพอมาคุยกันมันก็จะมีบทสนทนาที่ตลกตลกนิดนึงอะนะคะ ฉากรักกันก็เขินแบบตัวบิดสุดๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบแนวน่ารักใสๆชีวิตวัยรุ่นที่เออดราม่าไม่เยอะแบบพอให้ได้กรุบกริบพอให้ได้ตื่นเต้นพอให้ได้ติดตามอย่างเงี้ย เรื่องนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ ก็ไปหาดูกันได้นะคะ ในคืนฝนตกคืนหนึ่ง เดน่าช่วยสาวน้อยนามว่าเดซี่ออกมาจากกองขยะและดูแลเธอมาตลอด เดน่าพาเดซี่ไปทำงานที่ร้านคลับเปลื้องผ้า และเดซี่ก็เฉิดฉายเป็นดาราเด่นของที่นี่ ที่ร้านมีงานอยู่งานหนึ่งคือ Extra นั่นหมายถึงว่าลูกค้าจะสามารถซื้อพวกเธอไปนอกรอบได้ หากแต่เดซี่ต้องการมาตลอดนั่นคือความรักแท้ และเธอนั้นมักจะโดนผู้ชายหลอกอยู่บ่อยๆ จนผู้จัดการร้านอย่างเดน่ารู้สึกหมดหวัง ต้องสอนเธอให้รู้จักความรักที่แท้จริง เรื่องราวค่อนข้างบีบหัวใจนะคะสำหรับเรื่องนี้แม้ว่างานภาพจะมุ้งมิ้ง แต่เรื่องราวเนี่ยโคตร dark เลยอะ คือตัวของเดซี่เธอเป็นเด็กสาวน่ารักนิสัยดีนะคะ แต่เธอมีปมเรื่องผู้ชายมาตลอด แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้กับความรักนะ ส่วนคุณผู้จัดการอย่างเดน่าเองก็มีอดีตที่ปวดร้าวเช่นกัน พอเดซี่มาเรียนรู้ความรักจากผู้จัดการมันก็ทำให้มุมมองเรื่องความรักของเธอเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ ที่แน่ๆก็คือความรู้สึกของทั้งคู่ต่อกันเนี่ยมันก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เรื่องมัน dark ตรงที่ธีมเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของสาวขายบริการอะนะคะ เราก็จะได้เห็นฉากที่มันค่อนข้างปวดใจนิดนึง เราก็ได้เห็นการเติบโตการพัฒนาของตัวละครต่างๆนะคะ ความสัมพันธ์ของสองสาวเนี่ยก็เริ่มแบบฟูมฟักมาเรื่อยๆ และตอนจบเนี่ยก็จบแบบ happy ending นะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการปวดตับมาตลอดทั้งเรื่องนะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ สิบ อันดับมังงะมันวาเว็บตูนแนวยูรินะคะ ที่พวกอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปหาอ่านกันนะคะ ถ้าใครที่อ่านมาทั้ง สิบ เรื่องแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะว่าคุณชอบเรื่องไหน หรือถ้าใครยังไม่เคยอ่านเนี่ยก็ลองไปหาอ่านกันนะคะ แล้วก็มาเข้ามาพูดคุยกันได้นะ หรือว่าเพื่อนๆมี list สิบ อันดับในใจที่อยากจะมาแนะนำคนอื่นๆก็คอมเมนต์มาให้คนอื่นเขาได้อ่านกันเลยนะคะ ยังไงก็ต้องขอฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆที่เขาสนใจหรือว่าอยากจะหาแนวแนวนี้นะไปอ่านนะคะ แชร์ไปตกเขาเลยนะคะ ให้มาดูคลิปนี้แล้วก็ไปหาอ่านให้ครบทั้งสิบเรื่องเลยนะคะ ยังไงมันก็ต้องขอขอบคุณคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้าเพื่อนๆมี มังงะมันวาเว็บตูนยูริเรื่องไหนที่น่าสนใจอยากจะให้บุ้งมาพูดคุยรีวิวก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะคะ คลิปนี้บุ้งก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ